นะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ตัวจริงหล่อขนาดนี้เนี่ยใครว่าหล่อขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห วันนี้แฟนๆมาเยอะขนาดนี้โจอี้ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นมากครับ
อยากรู้วิธีหายตื่นเต้นไหม
อยากรู้ครับ
เราต้องขอกำลังใจจากแฟนๆไหนลองขอแบบหวานๆหน่อย
<laughs>
<laughs> มาลองดูว่าเขาจะขอยังไงนะคะ
ขอเสียงหน่อยจ้า
หวานขนาดนี้กรี๊ดอีกทีได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
โอเค ฉันนั่งเล
จ้ะ
ยนะคะฉันนั่งเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงไลฟ์สไตล์กันบ้าง
ครับ
เราแอบไปเห็นนะใน Facebook แฟนคลับบอกว่าคิวของโจอี้เนี่ยแน่นมากๆ มีงานทุกวันเลย ทำงานทุกวันแบบนี้เหนื่อยไหมจ๊ะ
มีเหนื่อยมีเครียดบ้างครับบางวันนี้แบบคือวันหยุดนี้ก็แบบเขาเรียกว่าซ้อมทำเพลงอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าผมมีตัวช่วย
ว้าว เวลาเหนื่อยทำเพลงคิดเพลงไม่ออกตัวช่วยคืออะไรคะโจอี้
ทิวลี่บิ๊กบอมจ้ะ
โอ้ย มายังไงคะเวลาที่แบบเหนื่อยแล้ว คิดเพลงไม่ออก หยิบทิวลี่บิ๊กบอมขึ้นมากัดปุ๊บ มันรู้สึกไงจ๊ะ
มันรู้สึกมีพลังงานในการแบบใช้ชีวิตการทำสิ่งต่างๆนะครับ
ทำให้เราแบบว่าคิดเพลงออกมีพลังงานมี energy นะคะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
แล้วทีนี้นะคะเราทราบมาว่าเนี่ยคุณโจอี้อะค่ะชอบทานทิวลี่มากๆเลย
โอ้อยากบอกว่า ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กๆเลยครับตั้งแต่แบบ น่าจะแบบประถมเลยก็ว่าได้นะครับแบบว่า
ค่ะ
ทานตลอดคือ สมมติยาย ขอตังค์ยายอย่างเงี้ย2 บาทไปละทิวลี่
2 บาทได้ทิวลี่แล้วนะคะ
ใช้ก่อน ครับ
คือชอบตั้งแต่เด็กแล้ววันนี้ค่ะ พอโตขึ้นมาได้เป็นพรีเซนเตอร์ของทิวลี่รู้สึกยังไงบ้างคะ เล่าถึงความประทับใจให้เราฟังหน่อยค่ะ
โหมัน ต้องตอนอื่นต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่เลือกผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจากที่เราแบบว่า ขอตังค์ยายที่อยู่บ้านนอกนะครับอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยขอตังค์ยาย2
ครับ
บาทไปซื้อขนมก็ซื้อทิวลี่อะไรแบบนี้จนมาถึงตอนนี้เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้เห็น การแบบเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างของทิวลี่จนมาตอนนี้มีทิวลี่บิ๊กบอมมันก็น่าตื่นเต้นแล้วก็มันได้ texture ใหม่ด้วยครับก็อร่อย อร่อยแบบ อร่อยขึ้นไปอีก
พูดอย่างนี้แล้วนะคะ ผู้บริหารยิ้มเลยนะคะ นอกจากเครียดคิดไม่ออกก็ทานทิวลี่บิ๊กบอมนะคะ
ครับ
ทีนี้ พูดถึงทิวลี่บิ๊กบอมแล้วเป็นตัวใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ได้ลองทานแล้วใช่ไหมคะ
ลองทานแล้วจ้ะ
ชอบไหมอยากให้รีวิวให้ทุกคนฟังหน่อยว่าทานทิวลี่บิ๊กบอมแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้อยากบอกว่า คือ มันจะได้ texture ใหม่มากๆนะครับ คือจะมีความเป็นเวเฟอร์ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
มีความหอมของช็อกโกแลตแล้วก็มีคาราเมลด้วยนะครับ แล้วก็ได้เคี้ยวข้าวพองด้วยครับ มันใหม่มากๆกรุบๆจ้ะกรุบ
ข้าวพองมันจะแบบกรุบกรอบนะคะทีนี้นะคะ ถ้าเกิดพูดเฉยๆเนี่ยนะคะ เราจะไม่เห็นภาพ
ๆครับ
ต้องลองค่ะเพราะว่าไม่ลองไม่รู้
ลอง โอเคครับ
พอลองแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนจะรู้สึกว่าอร่อยจนต้องตะโกนว่า
อร่อย เวเฟอร์อะไรเนี่ย
เราเอาอีกทีไหม
ได้ครับ
อีกทีเนี้ยให้โจอี้พูดว่าอร่อยจนต้องตะโกนว่าแล้วให้แฟนๆพูดดีไหม
ได้ครับ
ลองดูลองดู หนึ่ง สอง สาม
อร่อยจนต้องตะโกนว่า
โอ้โห
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม <laughs> ขอบคุณครับ
ปรบมือหน่อยค่ะ นะคะ นอกจากเป็นแฟนโจอี้แล้วก็ยังเป็นแฟนทิวลี่ด้วยน่ารักมากๆนะคะ
ครับ
เอาล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะคะที่ได้ชิมแล้วติดใจนะคะ ก็สามารถซื้อได้ ทีนี้เราก็อยากรู้สิว่าซื้อที่ไหนได้บ้างคะ
ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยครับ หาซื้อง่ายมากครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ตุนได้ตุนเลยค่ะ เพราะว่าราคาแค่ 5 บาทเท่านั้นนะคะ
5 บาท
เอาละค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้มีแค่โจอี้นะคะ เดี๋ยวเรามีผู้บริหารคนสำคัญที่จะมาเล่าถึงทิวลี่บิ๊กบอมผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยนะคะเอาทำไมถึงเลือกพรีเซนเตอร์เป็นคุณโจอี้คะ
ครับ
ครับก็แน่นอนนะครับ ตอนที่เราหาพรีเซนเตอร์เนี่ยเราก็อยากจะหา character หรือบุคลิกเนี่ยนะครับของคนที่ เหมือนกับแบรนด์ของเรานะครับซึ่งในความโด่งดังเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดถึงคุณโจอี้เนี่ยนะครับก็เป็นมีแฟนคลับมากมายนะครับทั้งในแง่ของเพลงเนี่ยก็100
ครับ
ล้านวิวขึ้นไปเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของความดังเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วแต่ว่าที่เราประทับใจคุณโจอี้เนี่ยก็คือนิสัยแล้วก็บุคลิกนะครับซึ่งเป็นคนที่น่ารักนะครับ
ใช่ อืม
มีความเป็นมิตรแล้วก็เข้าถึงง่ายเหมือนกับแบรนด์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเองเหมือนที่คุณโจอี้บอกว่าก็ทานผลิตภัณฑ์เรามาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็คงจะไม่มีใครที่จะเหมาะสมไปกว่าคุณโจอี้ในการที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เรานะครับ
คุณโจอี้คะได้ฟังผู้บริหารของเราพูดอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เขินแล้วก็ชื่นใจมากๆเลยครับ <laughs>
เออชื่นใจ ชื่นใจ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะว่าทานทิวลี่มาตั้งแต่ราคา 2 บาท
ใช่ครับ
แล้วมีโฆษณาตัวแรกด้วยใช่ไหม
ครับ
กับโฆษณาเป็นทิวลี่ทวิน
ครับ
ตอนนี้ก็มีเป็นทวินจัมโบ้อีก
ใช่ครับ
แล้วมาถึงนะคะทิวลี่บิ๊กบอมนะคะ ทีนี้ เราจะพูดถึงเรื่องโฆษณากันดีกว่าหนังโฆษณาเราแอบเห็นแล้วนะ ทุกคนได้ดูยังคะโฆษณาทิวลี่บิ๊กบอมของคุณโจอี้ ดูแล้วเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะเป็นยังไงบ้าง โฆษณาตัวนี้
โอ้มันอย่างที่บอกครับมันสนุกครับมันแล้วก็เห็นหน้าฟินๆในโฆษณานั้น ผมอร่อยจริงนะนั่นน่ะ คือไม่ได้แสดงออกถึงความแบบไม่ได้เป็นการแสดงเลยนะครับ มันอร่อยจริงนะครับ มันเลยแบบว่า ผมอยากสื่อสารพอผมได้มาเล่นโฆษณาก็เลยอยาก present ความแบบว่าออกมาให้ถึงให้ทุกคนได้รู้ว่า ทิวลี่อ่ะก็คือมันคือ เป็น ขนมที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆครับ ก็เลย อินกับการได้แสดงโฆษณานี้มากๆครับ
ในโฆษณาโจอี้อินไหมคะ อยากเห็นสดๆไหมคะ
อุ๊ย
โอ้ย เราจัดให้เดี๋ยวนี้ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห โอ้โห ขอสัญญาณหน่อยนะคะ แกะแล้วนะคะ ฉีกปุ๊บนะคะทิวลี่บิ๊กบอมนะคะ เริ่มจาก
นี่ครับ
กัดค่ะ กัดปุ๊บ โอ้โห เจอข้าวพองกรุบกรอบ คาราเมลเยิ้มเยิ้มโห ช็อกโกแลตเข้มข้น โอ้โห อร่อยระเบิดฟินกระจาย เคี้ยวหมดแล้วบอกนะคะ โอ้ <laughs> หยอกหยอกหยอกหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะ อร่อยจนต้องร้องออกมาดังๆว่า
อร่อยเวเฟอร์อะไรเนี่ย
เก่งไหมเก่งไหม เก่งขอเสียงปรบมือค่ะ
อร่อยมากครับ ขอบคุณครับ
นี่
อร่อยมาก
อีกทีเห็นเขากินแล้วแบบฟินไหมจ๊ะ ฟินแบบนี้นะคะโอ้โหไม่หยุดเลยนะคะ สามารถหาซื้อได้เลยนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ
ครับ
มีแทบทุกร้านเลยนะคะ ทีนี้นะคะขยับมาที่ผู้บริหารของเราบ้าง
ก่อนอื่นผมบอกว่าผมต้องบอกไว้ก่อนว่า ไม่คิดไม่ฝันมากๆนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เด็กก็ทิวลี่ก็อยู่คู่กับผมมานาน คือตอนเด็กเราอยากกินขนมดีๆ เพราะอยู่บ้านนอกผมไม่ได้มีคือ ก็แบบเราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้กินขนมดีๆบ่อยนัก จนมีทางเลือกก็คือทิวลี่เป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ จนมาวันนี้ผมได้เหมือนโตมากับทิวลี่นะครับ แล้วก็ได้มาจนมาเป็นทิวลี่บิ๊กบอมรู้สึกว่าขอบคุณที่ ให้โอกาสผมมากๆ ผมก็จะพยายามทำหน้าที่ที่ได้รับมานี้อย่างเต็มที่ แล้วก็ฝากพี่น้องชาวไทยนะครับ ลองเข้าไปทานไปชิม ผมอยากบอกว่านี่คือขนมที่คู่ควรแก่คนไทยอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
นะคะ อร่อยเวเฟอร์